Give it to me like.
I love you.
กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมชายพีนะครับ ชายพีทรงโจรแต่โดนใจนะครับ <laughs> นี่มาอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ร้านสนุกคานะครับผมที่เดิมครับผม ร้านรถสวยเกรดเอนะครับผมรถคุณภาพนะครับผม วันนี้นะครับผมมีเจ้า Toyota Camry นะครับ 2.0 ตัว G ครับผม เป็นรถปี2017นะครับ คันนี้นะครับ ราคา 669,000 เท่านั้นนะครับผม เป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่นะครับผมนะ สไตล์ผู้บริหารนะครับ แต่ราคาเท่าเก๋งรถเล็กนะครับผม นี่คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมใครที่กำลังมองหารถ Toyota Camry ไปใช้งานนะครับผม คันนี้ผมอยากจะแนะนำเลยครับผมสวยจริงๆนะครับ เป็นรถสีดำ สีดำนี่ดำเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผมนะ ภายนอกภายในสะอาดหมดนะครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยครับ นี่ครับผมคันนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมนะตัวนี้นะนี่โคมไฟนะครับผมใสๆเลย นี่ครับผมอาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะนี่แต่ให้ดูโดยรวมของตัวโคมไฟนะผมนะตัวหน้าเลนส์นะครับ โคมไฟใสๆเลยคราบหมองคราบเหลืองไม่มีนะครับผมนะนี่มีคิ้วโครเมียมด้านบนนะครับ โครเมียมเงาๆเลยครับผมสภาพดีมากครับผม นี่ครับด้านล่างนะผมนะก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับผมนะ นี่จะมีคิ้วโครเมียมตัวนี้นะผมนะตัดนี่เดินเส้นยาวไปเลยครับผม นี่ครับผมด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องลมนะครับ ตัวนี้ ช่องลมตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะผมนะ นี่สีเทาเข้มๆนะครับสวยๆเลย เงาๆครับผมสภาพดีมากๆนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะผมนะมีมาให้ครบเลย ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์2จุดนะครับผมนะซ้ายขวา ในส่วนของตัวหน้ากระจังนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นหน้ากระจังโครเมียมนะครับ นี่ หน้ากระจังโครเมียมสวยๆนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นคิ้วฝากระโปรงหน้านะครับคิ้วโครเมียมตัวนี้เลย จะแยกกันกับตัวหน้ากระจังนะครับผม2ตัวโลโก้ครับผมสภาพดีมากครับ คราบเหลืองคราบขี้เกลือไม่มีนะครับผม รอยเล็กๆน้อยๆนี่จะเป็นพวกรอยสะเก็ดหินนะครับ สวยครับผม ช่องหน้ากระจังไม่มีตรงไหนแตกหักนะครับ สวยๆเลยเป็นสีเทาดำเงาๆนะครับ สภาพดีนะผมนะอาจจะมีคราบน้ำบ้างนะครับผมนิดๆหน่อยๆตรงนี้เช็ดออกได้นะครับ นี่ครับผมเป็นคราบน้ำครับผม เลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผม นี่โคมไฟใสๆครับผม วิ่งเลยตัวนี้ครับผมสภาพดีมาก เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะผมนะได้เป็นหลงลูกแก้วนะครับไฟ daylight ส่องสว่างตอนวันมีมาให้ครบเลยนะผมนะนี่เรียงเป็นเม็ด4เม็ดอย่างนี้เลย สภาพดีมากครับนี่คิ้วโครเมียมเงาๆครับผม หัวเซ็นเซอร์ด้านซ้ายนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยซ้ายขวานะครับ นี่ระบบความปลอดภัยด้านหน้านะครับผม ไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับ คิ้วโครเมียมสวยๆเลยฝากระโปรงหน้าดูครับผมดูสีฝากระโปรงนะครับ เงานะครับผมนะรถเป็นรถสีดำนะครับตัวนี้ไม่หมองนะครับผม นี่สีดำเงาๆเลยสะท้อนแบบนี้เลยครับผม นี่ขัดเครื่องอีกรอบนึงสวยเลยครับผม ล้อแม็กครับผมคันนี้แท้เดิมโรงงานนะครับนี่เป็นแม็กอัลลอยนะครับ นี่รถล้อแม็กเป็นสีบอลนะครับผมสวยๆเลย ได้ยางปี2020นะครับผม คันนี้ขนาดขอบนะครับผมนะผมดูให้ครับ นี่ซีรีส์ยาง 215/60 R16 นะครับผมคันนี้ล้อแม็กขอบ16นะครับ นี่ดอกยางครับผม ร่องลึกๆนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูดอกยางครับ นี่ดอกยางร่องลึกๆอย่างนี้เลยสภาพยางดีมากนะครับผมนะใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับ นี่ครับผมกระโหลกซุ้มล้อด้านในครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับผม ช่วงล่างแท้เดิมครับผมนี่โช้คดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยสภาพดีนะครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีหรือว่าชนหนักมานะครับผมนะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านในนะครับผม สวยเดิมครับผม นี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับผม VVTi W ครับผมสวยเลยกระจกมองข้างนะครับพับปรับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนี่ไฟเลี้ยวสภาพดีนะครับผมนะไม่มีแตกลายงานนะครับรอยขูดรอย ขูดไม่มีนะครับผมนี่ฐานกระจกครับผมตัวนี้นะครับลงเงาอีกทีหนึ่งก็สวยแล้วนะครับผมนะ ตามยุคการใช้งานครับผมเป็นรถปี 2017 นะครับผมคันนี้นะ ราคา 669,000 เท่านั้นนะครับผมเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่ดูครับผม ราคา 600,000 เองนะครับ ปี 17 แล้วสภาพรถครับผมบอกเลยสวยเกรด A ครับผมสภาพดีมากๆครับ มือเปิดประตูตัวนี้เป็น smart key นะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับผม ไม่ต้องกดที่รีโมทนะผมนะกดที่ มือเปิดได้เลยครับผมรีโมทเอาไว้ในกระเป๋าครับ ส่วนภายในคันนี้ครับผมได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับผมในกล้องมันอาจจะดูไม่เข้มนะผมนะแต่ของจริงมันจะออกเป็นสีเข้มๆนะครับนี่ผมจะปรับแสงให้ดูยังไงดี นี่มันจะออกเป็นสีเข้มๆอย่างนี้ครับผมนี่ครับ นี่ สวยๆเลยครับผม เบาะหนังนะผมนะตัวนี้อาจจะมีรอยยับนิดนึงนะผมนะแต่ว่าปีกเบาะนะครับผมภายในไม่หักไม่แตกนะผมนะภายในครับผมแต่นี่จะเป็นรอยแบบนั่งนะครับผมนะธรรมดาครับผม ปกติครับ แล้วก็จะมีรอยตรงนี้นิดๆหน่อยๆครับผม นี่ครับน่าจะเป็นรอยกระเป๋าเสื้อหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมนะขูดนะครับผมนะ กระเป๋าสะพายพวกนี้ครับผมแต่สภาพเบาะโดยรวมครับผมถือว่าสวยนะครับผมสภาพเบาะดีนะครับ ไม่ขาดนะผมนะไม่มีแตกลายงาครับผม เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมนี่ สวยๆครับผมฐานเบาะดำๆใหม่ๆนี้เลย นี่ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมนะเบาะปรับแปดทิศทางนะครับผมจะขึ้นจะลงจะยกตัวยกเข่านะผมนะตัวนี้นี่ ใช้งานได้ปกติเลยครับผมตัวนี้ดันหลังนะครับผม นี่จะเอาหลังแอนหลังกงหลัง slope ได้หมดเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ชมภายในตรงตัวคอนโซลบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multifunction นะครับนี่ สภาพพวงมาลัยนะครับผม นี่ บวกด้วยกับลายไม้ด้านบนสวยๆครับผมหนังไม่ลอกนะครับนี่พวงมาลัย Camry คันนี้นะครับ Cruise Control มีมาให้ครบนะครับผมนี่ สวยๆเลยสภาพดีมากๆครับพวงมาลัยหนังไม่ถลอกนะครับลายไม้นะครับผมจะเป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับผมนะตัวนี้ สวยๆครับผม เดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์ครับผม อ่ะมาครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยครับผมให้ฟังเลย เดี๋ยวชมเลขไมล์ไปพร้อมกันนะครับ นี่สวยมากครับผมดีไซน์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 123,128 กิโลนะครับผมนะนี่ดูดีไซน์ของเรือนไมล์นะครับผมนะสปอร์ตมากครับผมสวยเลยหรูครับผม เข้ากับตัวพวงมาลัยลาย Kevlar ตัวนี้ได้ดีเลยนะผมนะ สภาพดีมากๆครับผมสภาพโดยรวม เครื่องเสียงเป็นวิทยุ CD นะครับผมแอร์ออโต้นะครับ นี่ลายไม้ตรงคอนโซลกลางนะครับผมหัวเกียร์สวยๆครับผมนี่ สภาพดีเลย นี่ครับผมไม่ลอกไม่ถลอกนะครับผมนะ wireless charge มีมาให้ครบนะครับผมคันนี้นี่วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย คอนโซล เป็นเก๊ะเก็บของด้านกลางนะครับผมนะ กว้างนะผมนะใหญ่เลยเก็บของได้เยอะนะครับผม สภาพดีครับ สวยเลยครับผม คอนโซลหน้าครับผมนี่เป็นสีดำตัวนี้เป็นหนังเป็นพลาสติกนุ่มนะครับผมนะตัวนี้เดินด้วยด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ นี่ดำๆใหม่ๆครับผมรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับ นี่ตัวนี้ก็นุ่มนะครับผมนะนี่ไม่แข็งนะครับ หรูหราเลยครับผม เสาองค์เสาเอครับผมไมกะไลท์นี่กำมะหยี่ด้านในนะครับผม นี่ครับระบบไฟทุกอย่างติดครบนะครับผม นี่ใช้งานได้ปกติเลย นี่ครับผมช่องเก็บแว่นครับผม แผงบังแดดด้านหน้านะครับผมนี่ ตัวนี้มีกระจกพร้อมไฟนะผมนะใช้งานได้ปกติเลย สำหรับด้านผู้โดยสารนะครับผมสำหรับด้านคนขับนะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ รอยคราบยันรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนี่สภาพสวยครับผมสะอาดมากนะครับ นี่ผ่านการบำรุงรักษาดูแลมาดีนะครับผมรถ Toyota Camry คันนี้นะครับ สวยเลยใครที่กำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานนะครับผมคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม นี่ระบบด้านข้างตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับผมนะช่วยจอดเปิดปิดได้ครับผมระบบ BSM นะครับผมเตือนเวลามีรถวิ่งมาด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ครับผมมาขึ้นโชว์ที่กระจกมองข้างนะครับผมนะ ขึ้นเตือนเป็นไฟสีส้มๆครับผมเป็นรูปรถว่ามีรถมาด้านข้างนะครับผมนี่ ช่องแอร์ครับผมลายไม้สวยๆ ระบบโครงสร้างนะครับผม นี่เสา A ด้านในครับผมขอบในนะครับรอยต่อรอยทำของสีไม่มีนะครับผม นี่เสากลางครับผม สวยๆเลย หัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมนี่ ให้ชมหัวน็อตครับผม สภาพด้านในอาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ นี่ครับผมหัวน็อตด้านล่างนะครับผมบานพับแท้เดิมโรงงานเสากลางสวยๆรอยทำสีไม่มีเลย นี่ มาชมตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะตรงบันไดก็จะมีสครับเพจอย่างนี้สวยๆเลยตาคัมรี่นะครับผม สภาพดีมากๆครับผมแผงประตูด้านหน้านะครับผมนี่ สีดำๆใหม่ๆครับผม นี่รอยถลอกรอยขาดรอยแตกไม่มีนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังนุ่มๆนะครับผม ลายไม้สวยๆครับผมตัวนี้นะ นี่เบาะนะครับผมเซ็ตได้เลยตัวนี้ครับผม ลูกค้ารูปร่างเล็กรูปร่างใหญ่นะครับผมนะนี่ปรับเลือกได้เลยครับผม สวยงามครับผมคันนี้สนใจนะครับผมโทรหาพี่ได้เลยที่เบอร์ 0927836442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ นี่ดูสีครับผมเงาๆสวยๆเหมือนกันทุกบานนะครับผมนะรอบคันเลย สีดำสภาพดีมากครับ สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะครับผม นี่เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลสวยๆนี่ครับผม ละมุนตามากครับผมนั่งภายในนะ รู้สึกอบอุ่นนะครับ <laughs> นี่ครับผมแอร์หลังมีมาให้ครบนะครับผมนะไฟสองเท้านะครับผมนะจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่ครับผมไฟมีมาให้ครบนะครับผม ฝ้าเพดานไฟด้านหลังมีมาให้ครบครับผม สภาพดีมากครับผมคันนี้เบาะไม่ยับไม่แตกไม่ขาดนะครับผมนะปีกเบาะไม่หักครับผม นี่แผงประตูด้านข้างตัวนี้จะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะครับผมนะ ผมมาลงไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ลงได้ครับ นี่ครับผมม่านบังแดดยกขึ้นมาครับผมแล้วก็เกี่ยวได้เลยนี่ครับผม นี่แหละครับผมออปชั่นแคมรี่นะครับผมเล็กๆน้อยๆมีมาให้ครบนะครับ ล้อแม็กแท้เดิมรอยขูดรอยคูดไม่มีนะครับผม กันชนหลังแนบชิดสนิทครับผมไม่ดุ้งไม่เกยนะครับบังโคลนหน้าประตูหน้ารอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีเลยครับผมเลนไฟท้ายด้านขวานะครับผมนี่ไฟถอยฝาท้ายเลนไฟท้ายด้านขวาโคมไฟใสๆนะครับผมรอยแตกรายงานไม่มีนะครับ นี่โคมไฟสภาพดีครับผมไม่หมองไม่เหลืองเลยตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับอย่างนี้เลยนะครับ คิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับผม สวยครับผมเดินโครเมียมยาวๆเลยสภาพดีมากครับ คราบหมองคราบขี้เกลือไม่มีเลยนะครับผมนะตัวคิ้วโครเมียมนี้นะครับนี่ส่วนตัวนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะจะเป็น ขึ้นมาเป็นตัวเบ้าโลโก้นะครับผมนะตัดมาเนี้ยเป็นสีดำนะครับผมอักษร 2.0 ตัว G อยู่ครบครับผมเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับ นี่สวยเลยสภาพดีมากๆคันนี้ครับผม นี่ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมดูครับ สภาพดีครับผมสภาพใหม่เลย ผ้ากำมะหยี่นะครับผมไม่มีขาดนะครับ นี่ไม่สกปรกนะครับผม ด้านหลังนี้สามารถเอื้อมมือมาหยิบของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้นะครับ <laughs> นี่ครับผม แผ่นปิดยางอะไหล่ตัวนี้ห้อยได้นะครับนี่ยกขึ้นมาห้อยแบบนี้เลย ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมแม่ลงแม่แรง ประแจถอดลงถอดล้อนะครับ <laughs> อยู่ครบเลยครับผมสวยๆล้อยางอะไหล่แท้เดิมนะครับผม นี่รอยซีลด้านในตะเข็บด้านในนะผมนะตัวแผงตั้งท้ายนะครับ นี่ไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับผมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมานะครับผมนะตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้เลยครับผมการันตีให้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่เสายึดบานพับฝาท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผม มั่นใจได้เลยครับผม แผ่นปิดฝาท้ายเป็นกำมะหยี่นะครับผม นี่สวยๆเลย ไม่แตกไม่หักบุบยึดทุกตัวอยู่ครบนะครับผม นี่ครับผมซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ นี่ครับ บานพับมีพลาสติกหุ้มให้สวยๆอย่างนี้เลย ขอบกันชนด้านในนะครับผมนี่ สวยครับผมสภาพดีมากๆครับรถปี2017ราคา 669,000 เท่านั้นนะครับผม เลขไมล์120,000คันนี้นะครับผม สวยเลยเลนไฟท้ายด้านซ้าย นี่ครับผมโคมไฟเงาๆใหม่ๆเลยครับผม นี่เหลี่ยมสันสวยงามทุกอย่างครับผมรอยบุบรอยยิ้มไม่มีสีดำเงาๆนะครับ สวยเลยสวยเลยสวยเลยจริงๆครับผม <laughs> คัมรี่คันนี้นะครับผมนะ นี่สภาพภายในด้านซ้าย นี่ม่านบังแดดมีมาให้ครบ แผงปิดประตูดำๆใหม่ๆนี่คิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมนะครับผมนะ นี่คิ้วรีดน้ำขอบกระจกด้านล่างเป็นโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลย ไม่ดุ้งไม่เพเยอนะครับผมนะแนบชิดสนิทหมดนะครับ นี่เบาะด้านหน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับผม แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ วันเดือนปีผลิตเลขตัวถังครับผม หัวน็อตนะครับผมนี่ไม่เคยขยับไม่เคยแกะเลยนะครับ เสากลางสีเดิมแท้เดิมโรงงานนะครับผม นี่หัวน็อตไม่แกะไม่ขยับสภาพภายในนะครับผมสวยเดิมทุกจุดนะครับ นะครับเพจนี้ครับผมแผ่นพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับฟิล์มกันรอย นี่เสาด้านในนะครับผมนะ นี่เสากระจกบังลมหน้าด้านซ้ายตัวล่างนะครับผมบานพงบานพับแท้เดิม สวยครับผมมาชมตัวรถจริงได้เลยครับผม นี่ สภาพแผงประตูด้านในดำๆใหม่ๆนะครับผมนะ คันนี้นะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผม เอกสารการออกรถไม่ยุ่งยากนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม นี่ออกรถเอกสารง่ายๆครับผมโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0927836442 นะครับ นี่เข้าหรือจะเลือกเข้ามารับชมตัวรถจริงก่อนได้นะครับ ที่ร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้านะผมร้านอยู่ติดกับบิ๊กซีเลยอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะผมขออภัยครับผมนี่ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ครับผมเปิดทุกวันครับผม9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ นี่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผม นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTiW นะครับผมเครื่องยนต์โตโยต้าแท้เดิมขนาด 2,000 ซีซีนะครับผมตัวนี้นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับผมเครื่องแห้งๆอย่างนี้เลย สภาพห้องเครื่องนะครับผมภายนอกสวยแล้วภายในก็สวยนะครับผม นี่สะอาดนะครับ ท่อยางดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยครับผมสภาพนะครับ นี่หม้อกรองใหญ่ๆดำๆแน่นๆนะครับผมตัวนี้ไม่ก๊อกแก๊กนะครับ แอร์ฟงแอร์โฟอยู่ครบท่อหม้อกรองด้านในนะครับผม สวยเลยแผงหลังเครื่องใหม่ๆเยี่ยมๆนี่ครับผม คราบน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมนะ นี่สวยๆทุกจุดเลยครับผม นี่ แบตเตอรี่นะครับผม นี่ สวยครับผม สภาพดีมากๆนี่ ท่อยางหม้อน้ำครับผมดำๆใหม่ๆนะครับผมนี่ ทุกอย่างเลยสวยทุกจุดครับผม รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนะ นี่ สภาพห้องเครื่องเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยครับผมไม่สกปรกนะครับ รอยคราบเยิ้มคราบน้ำมันเครื่องรอยสกปรกไม่มีเลยนะครับผมนะจะมีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนี่ ขายยึดไม่แตกนะครับผม หม้อลมเบรกจะอยู่ด้านในนะครับผมนะจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ ชุดกล่องฟงกล่องฟิวกล่องดีเลย์อะไรเงี้ยทุกอย่างครับผมใหม่ๆดำๆกระปุกน้ำยาฉีดกระจกนะครับผม ABS ท่อนะครับผมไม่มีคดงอนะครับนี่รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลย นี่ คัดส่งคัดสีด้านล่างนะครับผม นี่แท้เดิมสีเดิมหมดนะครับกระโหลกซุ้มล้อแท้เดิมเบ้าโช้คนะครับผมนี่ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ร่องรอยตัดต่อตัดเชื่อมรอยตำสีไม่มีเลยหัวน็อตนี่ครับผม รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบนี่เม็ดตินเม็ดสปอตจุดอาร์คอะไรทุกอย่างครบสวยเดิมครับผม แผงจิ้งหรีดนะผมนะนี่แผงใต้กระจกมองลมหน้าดำๆอย่างนี้เลย ฝากระโปรงหน้ามีโช้คค้ำมาให้เลยครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับโช้คไม่ตายนะครับผม นี่ฝากระโปรงหน้าครับผมตัวนี้นะครับ นี่ให้ชมหัวน็อตเลย ใสๆครับผมรอยขันรอยแกะไม่มีนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานนี่ปั๊มตาโตโยต้าครับผม สวยเดิมครับผมแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับผมนี่อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย ไม่ฉีกขาดนะครับผม นี่ป้ายคำตรงคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเลยครับ นี่ครับผมสวยเดิมครับผมพลาสติกขอบยางทุกอย่างอยู่ครบนะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับผมนะตัวนี้โช้คไม่ตายนะครับผม ใช้งานต่อได้ยาวๆครับผม เบ้าโช้คด้านซ้ายครับผมนี่ รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ครับผม เม็ดอาร์คสวยๆอย่างนี้เลย แท้เดิมแน่นอนครับผม น็อตยึดฝากระโปรงหน้าครับผมบานพับด้านซ้ายนะครับนี่น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับขอบยางทุกอย่างแท้เดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับผมนะ นี่พลาสติกติดคานบนหม้อน้ำครับผม คานหม้อน้ำสวยๆแท้เดิมครับผมแต่อาจจะมองไม่เห็นนะครับพลาสติกมันบังอยู่แต่มั่นใจได้เลยครับผมนะ นี่ เราการันตีคุณภาพให้อยู่แล้วครับผม นี่แผงรังผึ้งแอร์ด้านในนะครับผม อาจจะมีมาลงแมลงหน่อยนะครับ <laughs> แต่ไม่มีช่องไหนล้มนะครับผมนะ นี่ครับผมกับ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับ เป็นรถปี 2017 ราคา 669,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้จะออกไปวิ่งสนามบินจะออกไปวิ่งงานจะออกไปวิ่งรับนายครับผมนะหรือว่าจะใช้ส่วนตัวนะครับผมตามจุดประสงค์ที่ต้องการได้เลยนะครับผมโทรมาได้เลย 0927836442 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมนะติดต่อน้องพีได้เลยครับผมนี่เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับผมนี่ครับผมเอาทำอาชีพอะไรอยู่รายได้เท่าไหร่รายได้ชัดเจน อาชีพชัดเจนทุกอย่างครับผมออกรถได้หมดนะครับผมนะนี่ครับผมออกรถไม่ยุ่งยากเลยครับผมมือสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ